สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็ผมกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ครับ บ่าวสัญญาครับ พาพี่น้องมากินนี่ครับพี่น้อง ลาบปลาดุกครับปลาดุกนานะครับพี่น้องลาบใส่ปลาเค็กคืนครับบ่าวสัญญาฟักใส่กับปลาเค็กคืนแล้วครับพี่น้อง ครับลาบกันเลยครับแซ่บๆครับมานะ กินอยู่หน้าระเบียงบ้านครับมานะ ปรุงกันครับพี่น้องเอ้ย ปรุงลาบปลาดุกก่อนแซ่บเลยครับ พริกใส่ครับพี่น้อง ปนครับใส่ลงไป คนลาบคนลาบ ปลาครับ เมนูง่ายครับมาเนี่ย ผงนัวครับพี่น้องครับแป้งนัวครับใส่ครับ เอ๊ะใส่น้อยใส่น้อยใส่ไรใส่ไรครับ ปลาใส่ครับ เฮ้ยรับเซฟมาเลยครับ ต้นหอม แล้วก็กระเทียมครับใบขี้หูดครับใส่ลงไปครับพี่น้อง <laughs> ลาบปลาดุก ดุกนาครับ อ้าว ขาดอะไรครับพี่น้อง คว้าครับนะครับค่อยไหมครับคว้าเองนะครับเซฟนะครับใส่ไป เฮ้ย คนครับเนี่ย ลาบปลาดุก เซฟนะครับ เฮ้ยหอมไม่ห่วย ครับ โอน ร้อยนะครับ ลาบปลาดุกนาครับพี่น้องครับ ง่ายกินง่ายครับ เฮ้ย เนี่ยหอมครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องมาเด้อครับแซ่บบ่สัญญาครับพี่น้องมามาครับข้าวเช้าครับนะ ลาบปลาดุกครับ อุ้ย ดุกนะ แซ่บครับ กินอยู่หน้าระเบียงบ้านครับพี่น้องเอ๋ยมื้อนะ <laughs> บรรยากาศข้างล่างก็ พายานะครับ วัน ทำพายาครับพี่น้องนะครับ หอมครับทูตนี้ใส่กระเทียมผมเลยครับพี่น้อง หอมครับหอมกระเทียมครับ ผักชีนากับบ้านบ่าวสัญญาเอิ้นนะครับก็อย่าง ผ้าครับพี่น้อง รสชาติออกที่มันๆครับพี่น้อง กับลาบครับเข้ากันครับ มาเด้อครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเลย ลาบปลาดุกมาเลยปลาดุกนาครับปลาดุกตุง <laughs> ลาบใส่บักแจกคืนครับ ปิ้งบักแจกคืนฟักใส่ครับนะครับ แซ่บครับ หอมข้าวคั่วหอมเครื่องหอมครับพี่น้อง ลูกนาเขานะครับ นามันคือปลาดุกเลี้ยงเลยครับ มันที่ประมันได้ครับนะครับ หอมครับหอมกระเทียมครับพี่น้อง ซอยกระเทียมใส่น้ำ สูตรผีสาวบ่ครับ ครับ แซ่บครับ มาเลยครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเลย ลาบปลาดุกนาครับ
ไม่ได้ไปหาหุ้นไปหาน้ำงาน ไปหาน้ำงานห้วย ไม่ได้ไปหา เออไม่ได้หา
ครับ โอ้เข้ากันเหนียวอย่างครับพี่น้องเลย ครับ เมนูนี้ได้นี่ก็เด็ดอยู่ครับ นี่ครับ ครับ แซ่บครับเมนูนี้ก็เลยพี่น้องเลย โอ้ย ข้าวยิ้มน้ำเย็นมีแหงครับ คลิปนี้บ่าวสัญญาก็มีอย่างไรครับพี่น้องวันนี้ครับเอาเมนูบ้านเฮาเลยครับฝากพี่ตอนน้องครับกับเมนูลาบปลาดุกใส่ผักแขกคืนครับสูตร บ้านบ่าวสัญญานะครับ ฝากพี่ตอนน้องครับ มักไลทุกใจก็แชร์ครับกดติดตามบ่าวสัญญานะครับเพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง โอ้ยจบคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ